Bluebuble ชมรมคนรักฮีโร่ ภูมิใจนำเสนอ
จอมพลังซุปเปอร์วัน
ตอนสาระน่ารู้รวมฮิตท่าไม้ตายและความสามารถต่างๆของมาสค์ไรเดอร์ซูเปอร์วัน มาสค์ไรเดอร์ซูเปอร์วันหรือโอกิคาซึยะ เขาคือนักวิทยาศาสตร์แห่งองค์กรนาซาที่อุทิศร่างกายในการผ่าตัดดัดแปลง เป็นจอมพลังซูเปอร์วันเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการสำรวจอวกาศ เพื่อพัฒนาความก้าวหน้าของมนุษยชาติ ในการออกเดินทางไปอาศัยในอวกาศที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
คาซึยะ การผ่าตัดสำเร็จแล้ว ตอนนี้เธอคือมนุษย์ดัดแปลงหมายเลขหนึ่ง codename ซูเปอร์วัน เธอคือซูเปอร์วัน
แต่ทว่ามาสค์ไรเดอร์ซูเปอร์วันก็ต้องเข้าต่อสู้กับองค์กรด็อกมากลุ่มศัตรูที่มีเป้าหมายในการยึดครองโลก และเข้าขัดขวางโครงการสำรวจอวกาศขององค์กรนาซาจอมพลังซูเปอร์วันจึงกลายเป็นศัตรูของด็อกมาและคอยต่อสู้ขัดขวางแผนการร้ายต่างๆ ของพวกด็อกมา จอมพลังซูเปอร์วันคือมนุษย์ดัดแปลงที่ถูกพัฒนาโดยองค์กรนาซาที่มีจุดประสงค์ในการเดินทางในอวกาศ ฉะนั้นเขาจะมีศักยภาพในร่างกายที่แข็งแกร่งเหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาเป็นอย่างมากและมีความสามารถพิเศษบางอย่าง เช่น Magic Immunity หรือภูมิคุ้มกันด้านเวทมนต์ ด้วยร่างกายที่ไฮเทค ล้ำยุค เหนือคำบรรยาย คาถาอาคมและเวทมนต์ที่ทรงพลังขนาดไหน จะไม่ส่งผลกระทบต่อร่างกายของจอมพลังซูเปอร์วัน Gravity Control ซูเปอร์วันจะมีพละกำลังที่สูงมาก เพราะถูกออกแบบมาให้สามารถเดินทางในอวกาศและมีความทนทานในทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะย่ำแย่ ทุรกันดารขนาดไหนก็ตาม แรงโน้มถ่วงจะไม่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของจอมพลังซูเปอร์วัน ซึ่งมาสค์ไรเดอร์ซูเปอร์วันจะสามารถเดินทางไปยังพื้นผิวของดาวเคราะห์ต่างๆ ได้อย่างมั่นคง ไม่ว่าจะมีแรงโน้มถ่วงที่หนักหน่วง หรือเบาบางแค่ไหนก็ตาม ขาของซูเปอร์วันก็ยังคงแข็งแรงและใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมเช่นเดิม Master Martial Art เพื่อต่อกรกับด็อกมาและควบคุมพลังของระบบซูเปอร์วันในร่างกายโอกิคาซึยะได้รับการฝึกฝนและขัดเกลาทักษะการต่อสู้ด้วยเพลงหมัดเส้าหลินจากวัดเที่ยงธรรม จอมพลังซูเปอร์วันจึงเป็นไรเดอร์ที่มีทักษะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าที่ไร้กาจเป็นอย่างมาก ท่วงท่าในการต่อสู้ของจอมพลังซูเปอร์วันจะมีความสวยงาม แต่ว่ารุนแรง และมีกระบวนท่าไม้ตายมากมาย ที่นำมาใช้กำจัดพวกปีศาจของด็อกมาอย่างมากมาย ความต่อต้านอุณหภูมิที่สูงร่างกายของจอมพลังซูเปอร์วันจะสามารถทนความร้อนมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย องศาฟาเรนไฮต์ และด้วยเหตุนี้ร่างกายของมาสค์ไรเดอร์ซูเปอร์วันจึงสามารถฝ่าชั้นบรรยากาศของโลกได้ ซึ่งจะเกิดความเสียหายกับร่างกายของซูเปอร์วันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ข้อเสียของมาสค์ไรเดอร์ซูเปอร์วันนั่นก็คือ ทุกครั้งที่ผ่านการต่อสู้อย่างหนักหน่วง จะต้องเข้ารับการรักษาตรวจสอบด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ศูนย์วิจัยลับของคาซึยะ เพื่อทำการซ่อมแซมรักษาความเสียหายเป็นประจำ ซึ่งทำให้ซูเปอร์วันนั้นไม่สามารถต่อสู้แบบระยะยาวได้ต่อเนื่อง ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่บีบบังคับให้ซูเปอร์วันต้องต่อสู้อย่างยาวนาน โดยที่ไม่ได้รับการซ่อมแซมความเสียหาย พลังกายของซูเปอร์วันจะลดลงอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ระบบ Five Hand ถุงมือทั้งห้าพลังของจอมพลังซูเปอร์วันคืออุปกรณ์อเนกประสงค์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้ซูเปอร์วันนั้น สามารถนำไปใช้ในการทำงานวิศวกรรมในอวกาศ รวมไปถึงใช้ป้องกันภัยที่ไม่สามารถเดาได้ว่าเกิดขึ้นเมื่อใด หรือมาในรูปแบบไหน ซึ่งจอมพลังซูเปอร์วันก็ได้นำระบบ Five Hand มาใช้ต่อกรกับพวกเหล่าปีศาจของด็อกมาด้วยเช่นกัน โดยเริ่มที่
Change Power Hand
Power Hand ถุงมือสีแดงที่ช่วยให้จอมพลังซูเปอร์วันนั้น มีพลังฝ่ามือที่สูงมากขึ้นทำให้ซูเปอร์วันสามารถรับน้ำหนักได้มากถึง ห้าร้อย ตัน และสามารถใช้พลังหมัดเมกะตันพันที่ชกได้แรงถึง หมื่น เมกะตันเลยทีเดียว
Power Hand Megaton Punch Change Electric Hand ลำแสงไฟฟ้ายิง
Electric Hand ถุงมือสีน้ำเงินที่สามารถสร้างพลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ประโยชน์ในอวกาศในกรณีที่ขาดพลังงานสำรอง ซึ่งถุงมือ Electric Hand สามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้มากถึง สามร้อย ล้านโวลต์ กระแสไฟฟ้านี้สามารถนำมาใช้ยิงโจมตีศัตรูในรูปแบบลำแสงไฟฟ้า Elect Beam ได้ นอกจากนี้ถุงมือ Electric Hand ยังสามารถใช้ยิงลำแสงที่สามารถใช้ฆ่าเชื้อโรคเพื่อชำระล้างเชื้อโรคที่อยู่ในร่างกายของผู้คนได้อีกด้วย
ลำแสงฆ่าเชื้อยิง
Thermal Hand หรือ Heat Fist Hand ถุงมือสีเขียวที่จะทำให้มือขวาของซูเปอร์วันนั้น สามารถยิงเปลวเพลิงความร้อนสูงโจมตีศัตรูได้
Change Heat Freeze Hand ความร้อนสูงยิง
และมือซ้ายของซูเปอร์วันจะสามารถยิงก๊าซความเย็นออกไปแช่แข็งใส่ศัตรูได้
Change Heat Freeze Hand แก๊สเยือกแข็ง
หนาวหนาวจังเลย หนาว
Radar Hand ถุงมือสีทองที่มีการติดตั้งจรวดขนาดเล็กที่ยิงออกไปจะสามารถตรวจสอบพื้นที่หาสิ่งแปลกปลอมภายในรัศมี สิบ กิโลเมตร โดยจะแสดงผลผ่านหน้าจอที่หลังฝ่ามือ นอกจากนี้จรวด Radar Hand ยังสามารถนำมายิงใส่ศัตรูเป็นระเบิดได้อีกด้วย
Change Radar Hand Radar Eye ยิง
Super Hand ถุงมือสีเงินคู่หลักของซูเปอร์วันที่ใช้ป่ามือกับศัตรูมาอย่างโชกโชน เพราะถูกออกแบบมาเพื่อรับภัยในอวกาศที่ยังไม่สามารถคาดเดาได้ มือคู่นี้ของซูเปอร์วันชกได้แรงถึง สามสิบ ตัน เนื่องจากเป็นถุงมือคู่หลักของซูเปอร์วันจึงมีการใช้ท่าเพลงหมัดอย่างมากมายที่ Super Hand Super Punch Rider Punch ของซูเปอร์วันท่าพลังหมัดที่ใช้กำปั้นชกใส่ศัตรูด้วยความรุนแรง ซึ่งพลังหมัดจะเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อย ตันซูเปอร์ไรเดอร์ท่าสันมือบั่นคอท่าที่รวบรวมพลังงานไว้ที่สันมือทั้งสองข้างสับไปที่ด้านข้างคอของศัตรูด้วยความรุนแรง
ตอนนี้แหละซูเปอร์ไรเดอร์ท่าสันมือบันคอ
เฮ้ย โอ้โห มันเจอตัวจริงเลยทำไมมันมองเห็นได้ล่ะ
เพลงหมัดนกกระเรียนท่าจิกกลางเวหาท่ากระโดดจิกของซูเปอร์วันที่อาศัยความเร็วในการกระโดดแล้วใช้ปลายนิ้วโจมตีใส่ศัตรูด้วยการจิกอย่างรุนแรง
มันนกกระเรียนท่าจิกกลางเวหา
Power Punch ท่ากระโดด Rider Punch ซูเปอร์วันที่อาศัยพลังกระโดดเสริมความแรงให้กับแรงหมัดในการโจมตีใส่ศัตรูแต่เมื่อซูเปอร์วันสวมถุงมือสีแดง Power Hand ท่า Power Punch จะเป็นท่าการวิ่งเข้าไปแล้วใช้กำปั้นทั้งสองโจมตีใส่คู่ต่อสู้แบบหมัดคู่พร้อมกันอย่างรุนแรง
Power Punch
วิชาหมัดเส้าหลิน เพลงหมัดดอกเหมยท่าเพลงหมัดที่ใช้ความสงบของจิตใจรวบรวมสมาธิไว้ที่ฝ่ามือทั้งสองข้างเพื่อใช้โจมตีใส่คู่ต่อสู้ซึ่งท่านี้ได้ถูกใช้แค่ในร่างของโอกิคาซุยะแต่มาปรากฏแบบเต็มๆในเกม Kamen Rider Battle Light War Genesis ซึ่งจะมีการปล่อยคลื่นพลังดอกเหมยออกจากฝ่ามือโจมตีใส่ศัตรูด้วยความรุนแรงอีกด้วยท่าฝ่ามือประกบดาบเทคนิคการป้องกันตัวที่จอมพลังซูเปอร์วันจะใช้ฝ่ามือรับการโจมตีจากดาบของคู่ต่อสู้อำนาจพลังจิตเทคนิคพิเศษที่จอมพลังซูเปอร์วันจะรวบรวมสมาธิให้จิตใจสงบเพื่อมองหาความจริงซึ่งซูเปอร์วันจะใช้ในการทำลายภาพลวงตาที่คู่ต่อสู้ใช้ในการหลอกล่อนั่นเองซูเปอร์ไรเดอร์เบรกท่าโจมตีของซูเปอร์วันในขณะที่ขับมอเตอร์ไซค์วิบาก Blue Version ที่ใช้ความเร็วของ Blue Version กระโดดพุ่งชนใส่คู่ต่อสู้อย่างรุนแรง
ดีละ จะได้เจอซูเปอร์ไรเดอร์เบรก
ลูกทุ่มซูเปอร์ท่าทุ่มของซูเปอร์วันที่ใช้พละกำลังของตัวเองแบกร่างของคู่ต่อสู้เพื่อจับโยนหรือเหวี่ยงให้ลอยไปในอากาศเพื่อสร้างความเสียหายให้กับร่างกายของคู่ต่อสู้
ลูกทุ่มซูเปอร์
Hurricane Shield Smoke เทคนิคพิเศษของซูเปอร์วันที่อาศัยการกระโดดขึ้นสูงแล้วหมุนตัวด้วยความเร็วสูงเพื่อสร้างพายุหมุนอย่างรุนแรงเพื่อใช้พัดผ่าสิ่งแปลกปลอมให้ปลิวหายไป
Hurricane Shield Smoke
โอ๊ย
ไรเดอร์สวิงท่าทุ่มรุนแรงของจอมพลังซูเปอร์วันที่จับขาทั้งสองข้างของศัตรูและหมุนตัวอย่างรวดเร็วเพื่อสร้างแรงเหวี่ยงมหาศาลก่อนที่จะปล่อยร่างของศัตรูให้กระแทกที่พื้นอย่างรุนแรง
ดีจ้า เพื่อนๆชาวฮีโร่ ช่อง Bluebuble มีสติ๊กเกอร์ลายน้องฟ้าแล้วนะ เป็นเจ้าของสติ๊กเกอร์ลายน้องฟ้า ได้ง่ายๆเพียง search คำว่า Bluebuble ที่ร้านสติ๊กเกอร์แอปพลิเคชันไลน์อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะ น้องฟ้ากำลังรออยู่ มาซื้อกันเลยมาซื้อกันเลย
และสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับเหล่ามาสค์ไรเดอร์นั่นก็คือ ลูกเตะพิฆาตไรเดอร์คิกที่ใช้พลังจากเท้าในการปิดฉากคู่ต่อสู้มาสค์ไรเดอร์ซูเปอร์วันก็มีท่าไม้ตายหลากหลายรูปแบบที่ไว้ใช้ในการปราบศัตรูด้วย ลูกเตะของซูเปอร์วันจะมีเอกลักษณ์ที่เด่นชัด อันเนื่องมาจากการฝึกวิชายุทธหมัดเส้าหลินจากวัดเที่ยงธรรม ลูกเตะของจอมพลังซูเปอร์วันจึงมีความหลากหลายและรุนแรงอย่างขีดสุด super kick สลาตันไรเดอร์คิกขั้นแรกของจอมพลังซูเปอร์วันที่กระโดดขึ้นเพื่อสะสมแรงเตะเพื่อใช้ปิดฉากคู่ต่อสู้
ตอนนี้แหละ super kick สลาตัน
ซูเปอร์ไรเดอร์ท่าเตะกังหันพิฆาตกลางเวหา ลูกเตะกลางอากาศที่จอมพลังซูเปอร์วันจะใช้จัดการกับเหล่าริ้วล้อด็อกมาที่กระโดดเข้ามาจู่โจมใส่ซูเปอร์วันโดยการรัวลูกเตะจำนวนมาก
ซูเปอร์ไรเดอร์ ท่าเตะกระหันพิฆาตกลางเวหา
ซูเปอร์ไรเดอร์ double kick ลูกเตะของจอมพลังซูเปอร์วันที่โจมตีใส่คู่ต่อสู้ด้วยลูกถีบขาคู่ เพื่อใช้ทำลายศัตรูที่มีร่างกายห่อหุ้มด้วยเกราะหนา
ซูเปอร์ไรเดอร์ double kick แย่แล้วสิ
ซูเปอร์ไรเดอร์ลูกถีบกงจักรท่าลูกเตะของจอมพลังซูเปอร์วันที่ใช้การโจมตีช่วงล่างของคู่ต่อสู้ โดยการม้วนหน้าด้วยความเร็วเข้าหาศัตรูแล้วใช้ลูกเตะถีบเสยใส่ศัตรูด้วยความรุนแรง
ซูเปอร์ไรเดอร์ลูกถีบกงจักร
ซูเปอร์ไรเดอร์ลูกถีบกากบาทหมุนท่าลูกเตะของจอมพลังซูเปอร์วันที่กระโดดขึ้นฟ้า แล้วตีลังกาแบบกากบาทเพื่อสร้างพลังงานให้กับลูกเตะโจมตีใส่คู่ต่อสู้ด้วยความรุนแรง ซึ่งจะมีความคล้ายกับท่า X Kick ของ X Rider
ตอนนี้แหละ ซูเปอร์ไรเดอร์ ลูกถีบกากบาทหมุน
ซูเปอร์ไรเดอร์ลูกถีบสายฟ้าฟาดท่าลูกเตะของจอมพลังซูเปอร์วันที่ใช้ความเร็วในการเคลื่อนตัวเพื่อจู่โจมใส่ศัตรูแบบฉับพลัน
ซูเปอร์ไรเดอร์ ลูกถีบสายฟ้าฟาด
ซูเปอร์ไรเดอร์ลูกถีบประกายแสง ลูกเตะที่จอมพลังซูเปอร์วันจะนำมาใช้ในการปิดฉากคู่ต่อสู้หลายครั้ง ซึ่งเป็นท่าเตะที่ใช้การสะสมพลังงานไว้ที่เท้า และโจมตีใส่คู่ต่อสู้ด้วยพลังทำลายอย่างรุนแรง
ตอนนี้แหละ ซูเปอร์ไรเดอร์ ลูกถีบประกายแสง ตอนนี้แหละ ซูเปอร์ไรเดอร์ลูกถีบประกายแสง ตอนนี้แหละ ซูเปอร์ไรเดอร์ ลูกถีบประกายแสง
ซูเปอร์ไรเดอร์ลูกถีบสุริยันหนึ่งในลูกเตะที่มีความรุนแรงสูงของจอมพลังซูเปอร์วันซึ่งจะเป็นการกระโดดขึ้นโจมตีใส่คู่ต่อสู้ด้วยการรัวลูกเตะเข้าไปที่ใบหน้าจำนวนหลายครั้งและปิดฉากคู่ต่อสู้ด้วยลูกถีบที่พุ่งใส่ด้วยความเร็วสูง
ซูเปอร์ไรเดอร์ลูกถีบสุริยัน
ซูเปอร์ไรเดอร์ท่าเตะดอกเหมยสองชั้น ลูกเตะของซูเปอร์วันที่ผ่านการฝึกจิตและสมาธิเพื่อสะสมพลังงานอันมหาศาลจากการกระโดดกลางอากาศและเผด็จศึกใส่คู่ต่อสู้ด้วยลูกเตะที่มีพลังทำลายอันมหาศาล
ซูเปอร์ไรเดอร์ ท่าเตะดอกเหมยสองชั้น
ลูกเตะซูเปอร์ไรเดอร์ท่ากระโดดเตะของซูเปอร์วันที่กระโดดขึ้นแล้วใช้ขาเตะเสยหน้าของศัตรูอย่างรุนแรง
ลูกเตะซูเปอร์ไรเดอร์
ซูเปอร์ไรเดอร์ลูกเตะตีลังกาสายฟ้าท่าโจมตีของซูเปอร์วันที่โจมตีใส่คู่ต่อสู้ด้วยการกระโดดถีบแบบขาคู่แล้วตีลังกาดีดหลังกลับแล้วเผด็จศึกด้วยลูกเตะพลังรุนแรงในการปิดฉาก
ซูเปอร์ไรเดอร์ ลูกเตะ ตีลังกาสายฟ้า
ซูเปอร์ไรเดอร์ลูกถีบสายฟ้าสลาตันท่าโจมตีของซูเปอร์วันที่อาศัยการสะสมพลังงานจากการกระโดดแบบฉับพลันแล้วใช้ลูกถีบเผด็จศึกใส่ศัตรูอย่างรวดเร็ว
ตอนนี้แหละ ซูเปอร์ไรเดอร์ ลูกถีบสายฟ้าสลาตัน
ซูเปอร์ไรเดอร์ลูกถีบสลาตันท่าลูกเตะของจอมพลังซูเปอร์วันที่มีพลังทำลายระดับกลางใช้ไม่บ่อยครั้งมักจะนำมาใช้จัดการกับศัตรูที่มีพลังต่อสู้น้อย
ตอนนี้แหละ ซูเปอร์ไรเดอร์ ลูกถีบสลาตัน
ซูเปอร์ไรเดอร์ลูกเตะสลาตันสองชั้นท่าที่พัฒนามาจากซูเปอร์ไรเดอร์ลูกถีบสลาตันแต่จะเป็นการเพิ่มจำนวนในการเตะซึ่งจะใช้ลูกเตะโจมตีห้าดอกรวดใส่ศัตรูภายในครั้งเดียว
ซูเปอร์ไรเดอร์ เตะสลาตันสองชั้น
ซูเปอร์ไรเดอร์ลูกถีบประกายสายฟ้าฟาดท่าที่พัฒนามาจากซูเปอร์ไรเดอร์ลูกถีบประกายแสงซึ่งถูกนำมาใช้ในการจัดการกับศัตรูที่ลอยตัวอยู่กลางอากาศ
ตอนนี้แหละ ซูเปอร์ไรเดอร์ ลูกถีบประกายสายฟ้าฟาด
ซูเปอร์ไรเดอร์ลูกถีบคู่พิฆาตหนึ่งในท่าโจมตีที่รุนแรงของซูเปอร์วันในการรับมือกับศัตรูสองตัวโดยการใช้ลูกเตะพลังทำลายล้างสูงโจมตีใส่คู่ต่อสู้สองตัวพร้อมกันในครั้งเดียว
ซูเปอร์ไรเดอร์ลูกถีบคู่พิฆาต
ซูเปอร์ไรเดอร์ลูกถีบจันกระจ่างฟ้าท่ากระโดดลังกาม้วนหลังของซูเปอร์วันเพื่อใช้สร้างพลังทำลายให้กับลูกเตะเพื่อใช้ปิดฉากกับศัตรู
ตอนนี้แหละ ซูเปอร์ไรเดอร์ ลูกถีบจันกระจ่างฟ้า ย้อนกลับ
ซูเปอร์ไรเดอร์ลูกถีบผิวจันทร์ท่าไม้ตายที่พัฒนามาจากลูกถีบจันกระจ่างฟ้าโดยอาศัยการสะสมพลังงานจากการตีลังกาม้วนหลังจำนวนหลายครั้งซึ่งจะได้พลังทำลายขั้นสูงเป็นในหนึ่งท่าไม้ตายที่จอมพลังซูเปอร์วันจะนำมาใช้ในการจัดการกับศัตรูอยู่บ่อยครั้ง
ตอนนี้แหละ ซูเปอร์ไรเดอร์ ลูกถีบ ผิวจันทร์ ตอนนี้แหละ ซูเปอร์ไรเดอร์ ลูกถีบผิวจันทร์ ตอนนี้แหละ ซูเปอร์ไรเดอร์ ลูกถีบผิวจันทร์ ซูเปอร์ไรเดอร์ ลูกถีบ ผิวจันทร์
ซูเปอร์ไรเดอร์ลูกถีบพายุสลาตันท่าไม้ตายที่พลังรุนแรงขั้นสูงสุดของจอมพลังซูเปอร์วันโดยจะเป็นการกระโดดเตะใส่ศัตรูด้วยขาคู่จำนวน ห้า ครั้งติดต่อกัน และลังกาหลังย้อนกลับเพื่อสะสมพลังงานให้กับลูกถีบดอกสุดท้าย เพื่อใช้ในการปิดฉากศัตรูด้วยความรุนแรง
ซูเปอร์ไรเดอร์ลูกถีบพายุสลาตัน
จบแล้วนะครับสำหรับคลิปสาระน่ารู้รวมฮิตท่าไม้ตายและความสามารถต่างๆของ มาสค์ไรเดอร์ ซูเปอร์วัน ถ้าหากคลิปนี้เราทำข้อมูลตกหล่นไป พวกเราก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไป กดแชร์ไปต่างจักรวาลให้ทุกคนได้รับรู้ว่ายังมีช่องพวกเราอยู่ กดถูกใจแฟนเพจ Facebook เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากพวกเรากันด้วยสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย